ชายาเรือนร้าง บทที่ยี่สิบ
แล้วองครักษ์ที่ข้าส่งให้มาคุ้มกันเสด็จแม่ก่อนหน้านี้เล่าไปอยู่เสียที่ใดถึงได้ปล่อยให้เสด็จแม่ของข้าตาย องครักษ์ของเราที่คุ้มกันอยู่รอบอารามถูกสังหารตายหมดทุกคนก่อนหน้านี้ที่ไฟจะลุกไหม้พะยะค่ะ
ประโยคนี้หยางเจี้ยนเป็นผู้รายงาน
จางไทเฮาเจ้าหวนชาง
เจ้าเยี่ยนเค้นน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมมันต้องเป็นฝีมือของสองแม่ลูกคู่นี้อยู่แล้วเพราะฉู่ไท่เฟยพระมารดาของอ๋องเจ็ดเจ้าอินที่ขอออกมาศึกษาพระธรรมพร้อมกับพระมารดาของเขาก็ตายในเหตุการณ์นี้เช่นกันเห็นได้ชัดว่าจางไทเฮาตั้งใจสร้างสถานการณ์เพียงครั้งเดียวแต่สามารถกำจัดไท่เฟยทั้งสองคนลงได้พร้อมกันโดยไม่สนใจด้วยซ้ำว่าจะมีไต้ซือและเหล่าแม่ชีผู้บริสุทธิ์ต้องตายไปอย่างมากมาย ฮึช่างเป็นแผนการที่ชาญฉลาดและอำมหิตอย่างยิ่งดวงตาของเจ้าเยี่ยนแดงก่ำอาบไปด้วยกลิ่นอายแห่งเมฆหมอกและพายุมืดครึ้มอันตรายที่พร้อมทำลายทุกสรรพสิ่งให้พังพินาศหมุนกายหันไปอีกทางซึ่งเป็นทิศทางมุ่งสู่วังหลวงขณะที่จะทะยานเร้นกายหายไปหยางเจี้ยนและเซี่ยซือหยงรีบเข้ามายืนขวางอยู่เบื้องหน้าอย่างตื่นตระหนกด้วยรู้ดีว่าผู้เป็นนายกำลังเดือดจัดต้องการตามไปล้างแค้นศัตรูทั้งสองแน่นอน
ท่านอ๋องได้โปรดระงับโทสะ ท่านอ๋องท่านไม่อาจบุกไปสังหารจางไทเฮาและฝ่าบาทในตอนนี้ได้ ต่อให้ท่านอ๋องทำสำเร็จแต่ก็ต้องตกอยู่ในฐานะกบฏแผ่นดินที่สำคัญแผนพยัคฆ์ห่มหนังแกะเสแสร้งเป็นคนขาพิการของท่านและแผนการโค่นบัลลังก์ที่เราวางเอาไว้ทั้งหมดคงจบสิ้นกันเสด็จป้าสิ้นแล้วเรื่องนี้มิอาจหวนคืนแก้ไขได้คงต้องปล่อยให้ทางราชสำนักจัดการตามขั้นตอนต่อไปแต่หลังจากนี้พวกเรายิ่งจะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบหากก้าวผิดพลาดแม้เพียงก้าวเดียว อาจเป็นพวกเราที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้
ทั้งสองกุนซือพยายามเอ่ยทัดทานเตือนสติเจ้าเยี่ยนคืนสติทันทีมีอาการสงบนิ่งลงแม้สายตายังคงแดงก่ำอำมหิตทว่ากลิ่นอายพายุบ้าคลั่งกลับแปรเปลี่ยนเป็นเย็นยะเยือกราวกับหิมะในฤดูเหมันต์
ตกลง ครั้งนี้ ข้าจะฟังคำทัดทานของพวกเจ้า แต่ข้าขอสาบานต่อหน้าฟ้าดินและวิญญาณของเสด็จแม่ ข้าจะเป็นผู้สังหารจางไทเฮาและเจ้าหวนชางด้วยมือของข้าเอง หากข้าทำไม่ได้ก็จะไม่ขออยู่เป็นผู้เป็นคนอีก
ลั่นวาจาจบเจ้าเยี่ยนกางฝ่ามือขวาแล้วตะปบไปที่ไหล่ซ้ายของตนก่อนจะกระชากเนื้อบริเวณนั้นอย่างแรงจนเกิดบาดแผลเป็นทางยาวโลหิตไหลซึมออกมา
ท่านอ๋อง
สองกุนซือร้องตกใจที่จู่ๆเห็นผู้เป็นนายลงมือทำร้ายตนเอง
ฮึ ข้าไม่เป็นไร เพียงแค่ต้องการทำสิ่งนี้ เพื่อย้ำเตือนตนเองถึงความแค้นในครั้งนี้ คนที่อำมหิตต่อตนเองอย่างถึงที่สุดเท่านั้น ที่สามารถอยู่เหนือผู้อื่นได้
เจ้าเยี่ยนสะกดกั้นความแค้น หมุนกายจากไปพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ลึกลับ ใบหน้าหล่อเหลาล่มเมือง ยามนี้ยิ่งทวีความอำมหิตและสลับซับซ้อนน่ากลัว พิธีศพของเซี่ยไท่เฟยและฉู่ไท่เฟยจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ก่อนจะเคลื่อนย้ายพระศพเข้าสู่สุสานหลวง และมีพิธีไว้อาลัยต่อเนื่องอีกเก้าวัน แม้อ๋องสามเจ้าเยี่ยนจะยังบาดเจ็บที่ขารักษาไม่หาย ก็ยังนั่งเก้าอี้รถเข็นมาร่วมพิธีทุกวัน ทางด้านอ๋องเจ็ดเจ้าอินก็เร่งเดินทางกลับจากปิงโจวเพื่อมาร่วมพิธีศพของพระมารดาด้วยเช่นกัน เมื่อผลการตรวจสอบเหตุการณ์เพลิงไหม้อารามหลวงออกมาแล้ว ทางราชสำนักประกาศว่าเกิดจากความประมาทของสาวใช้อาวุโสที่ทำเชิงเทียนล้มใส่กองผ้าภายในเรือนพัก ซึ่งสาวใช้อาวุโสผู้นั้นก็เสียชีวิตภายในกองเพลิงเป็นคนแรก ตั้งแต่สูญเสียพระมารดา เจ้าเยี่ยนก็เคร่งขรึมลง รอบกายเต็มไปด้วยกลิ่นอายเย็นยะเยือก ไม่ได้ไปที่ตำหนักสุขสกาวอีก ได้แต่เก็บตัวรักษาบาดแผลที่ขาอย่างเงียบเชียบในตำหนักยอดเมฆา ระยะนี้ทั่วทั้งวังหลวงดูคล้ายถูกเงาพายุอึมครึมปกคลุม บ่าวไพร่และนางกำนัลล้วนไม่กล้าหายใจแรง หลังจากพิธีไว้อาลัยให้เซี่ยไท่เฟยและฉู่ไท่เฟยผ่านพ้นไประยะหนึ่ง จางไทเฮาเห็นว่าช่วงนี้เกิดการสูญเสียขึ้นบ่อยครั้ง ภายในวังหลวงเต็มไปด้วยบรรยากาศเศร้าหม่น ราวกับถูกไออัปมงคลปกคลุม จึงมีดำริให้จัดงานล่องเรือชมบงกชขึ้น มีขุนนางบางคนพยายามกราบทูลทัดทาน เนื่องจากมีความเห็นว่าไท่ซ่างหวงยังจากไปได้ไม่ครบหนึ่งปี ในวังไม่สมควรจัดงานรื่นเริง ทว่าจางไทเฮาหาได้สนใจไม่ ด้วยพระนางหมายใช้งานรื่นเริงในครั้งนี้ กลบเกลื่อนร่องรอยที่ตนเองเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เพลิงไหม้อารามหลวง ซึ่งฮ่องเต้เจ้าเหวินชางก็เห็นดีเห็นงามกับพระมารดาเป็นอย่างยิ่ง จึงไม่มีขุนนางคนใดกล้าสอดปากขึ้นมาอีก งานชมบงกชในครั้งนี้เป็นงานของฝ่ายใน โดยจางไทเฮากำหนดให้จัดขึ้นในวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ด ซึ่งพระนางเป็นประธานจัดงาน และเนื่องจากฮ่องเต้ไม่ได้แต่งตั้งฮองเฮา ไทเฮาจึงอนุญาตให้พระสนมเอกตั้งแต่ขั้นกุ้ยผินขึ้นไปเข้าร่วมงานได้ เพราะหากอนุญาตให้สนมชายาของฮ่องเต้เข้าร่วมงานทุกคน คาดว่าเรือพระที่นั่งในการพาชมบงกชคงไม่อาจรองรับได้ทั้งหมด นอกจากนั้นก็เชิญเชื้อพระวงศ์สตรีและฮูหยินขุนนางขั้นสามขึ้นไป ดังนั้นองค์หญิงจิ่วเหยาว่าที่พระชายาเอกและหลี่เฟิ่งเฟยในฐานะพระชายารองของอ๋องสามเจ้าเยี่ยนจึงถูกเชิญมาร่วมงานด้วย วันงานชมบงกชองค์หญิงจิ่วเหยาเดินนำซิ่วเหนียงและนางกำนัลคนสนิทอีกสองคนออกมายืนรอขึ้นรถม้าอยู่หน้าประตูวัง วันนี้องค์หญิงแห่งแคว้นฉินสวมอาภรณ์ตัวยาวตัดเย็บจากผ้าไหมหิมะสีแดงสดตัวเสื้อด้านบนปักลายหงส์กระพือปีกได้อย่างประณีตราวกับมีชีวิตชายอาภรณ์ประดับด้วยมุกขนาดเล็กส่องประกายแพรวพราวเวลาเดินประหนึ่งหมอกขาวเมฆลอยสวมปิ่นและเครื่องประดับที่ทำจากทองคำทั้งตัวหรูหราสง่างามเมื่อเห็นหลี่เฟิ่งเฟยเดินตามหลังออกมาทางประตูเล็กด้านข้างก็เหยียดยิ้มหยันด้วยความสมเพชให้อย่างไม่ปิดบังทว่าเมื่อสังเกตได้ถึงความงามสะคราญเป็นเอกของอีกฝ่ายรอยยิ้มหยันพลันแปรเปลี่ยนเป็นบึ้งตึง วันนี้หลี่เฟิ่งเฟยอยู่ในอาภรณ์ผ้าไหมสีม่วงอ่อนขีบสีเขียวอ่อนช่วงเอวเดินเส้นสีทองขับเน้นรูปร่างอรชรชายกระโปรงปักลวดลายเถาเครือดอกกล้วยไม้สีม่วงเข้มเกล้าผมทรงเมฆาเหินประดับปิ่นเงินลายผีเสื้อห้อยระย้าเพียงชิ้นเดียวตรงกลางระหว่างคิ้วเรียวงามประดับด้วยเม็ดหยกสีเขียวอ่อนใสเป็นประกายพร่างพราวเป็นการแต่งกายที่เรียบง่ายพอเหมาะพอดีกับตำแหน่งพระชายารองแต่เมื่อทุกอย่างอยู่รวมบนร่างกายของหลี่เฟิ่งเฟยแล้วกลับส่งให้นางดูราวโฉมสะคราญสูงศักดิ์อย่างยากจะบรรยายองค์หญิงจิ่วเหยาพยายามระงับความไม่สบอารมณ์สะบัดแขนเสื้อเดินนำขึ้นรถม้าคันใหญ่โตงดงามเมื่อเห็นรถม้าคันใหญ่เคลื่อนตัวออกไปแล้วหลี่เฟิ่งเฟยจึงเดินมาขึ้นรถม้าคันเล็กอีกคันโดยมีเสี่ยวชิงและเสี่ยวชุ่ยประคองเมื่อมาถึงพระราชวังหลวงมีนางกำนัลหน้าตาจิ้มลิ้มเข้ามาต้อนรับและเดินนำทางพาสตรีสูงศักดิ์จากวังอ๋องสามไปยังทะเลสาบชิงหวงซึ่งอยู่ภายในเขตอุทยานหลวงอันเป็นสถานที่จัดงานหลี่เฟิ่งเฟยเดินก้มหน้าตามหลังองค์หญิงจิ่วเหยาไปอย่างสงบแม้องค์หญิงจิ่วเหยาจะยังมิได้อภิเษกเข้ามาเป็นพระชายาเอกแต่ด้วยตำแหน่งองค์หญิงก็มีฐานะสูงส่งกว่าอย่างไรหลี่เฟิ่งเฟยก็ต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมอีกทั้งยังเดินทิ้งระยะห่างอย่างเหมาะสมด้วยเพราะไม่อยากให้ตนเองเป็นที่ขัดหูขัดตาจนเกิดเรื่องราวขึ้นเมื่อมาถึงทะเลสาบชิงหวงหลี่เฟิ่งเฟยคลี่ยิ้มงดงามออกมานางไม่เคยเห็นสถานที่ใดงดงามถึงเพียงนี้มาก่อนทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่ราวห้าสิบลี้มีเนินเขาเตี้ยๆล้อมรอบน้ำในทะเลสาบมีสีเขียวมรกตกระจ่างใสราวกระจกด้วยความที่ช่วงนี้ใกล้เข้าสู่เหมันต์ฤดูทำให้ดอกบัวบนผืนน้ำโรยราไปมากเห็นเพียงใบบัวสีเขียวขจีแต่ทว่าก็ยังมีดอกบัวสีชมพูอ่อนและสีชมพูอมม่วงที่ยังแย้มบานอยู่ไม่น้อยพอให้ได้ทัศนา ผิดกับริมทะเลสาบที่เต็มไปด้วยต้นเหมยกีบดอกสีแดงเริ่มบานสะพรั่งแน่นขนัด ดูแล้วงานในวันนี้จะชื่อว่างานชมบงกชได้อย่างไร สมควรให้ชื่อว่างานชมดอกเหมยน่าจะเหมาะสมยิ่งกว่า เชิญองค์หญิงจิ่วเหยาและพระชายารองหลี่ลงเรือ ตอนนี้เหล่าฮูหยินและคุณหนูที่ถูกเชิญมาลงเรือครบหมดทุกคนแล้ว รอเพียงไทเฮาและพระสนมเสด็จก็จะถึงกำหนดการเดินเรือแล้วเพคะ นางกำนัลรายงานนอบน้อม องค์หญิงจิ่วเหยาพยักหน้าให้เล็กน้อย ก่อนถูกซิ่วเหนียงและนางกำนัลคนสนิทประคองลงเรือพระที่นั่งลำใหญ่ ตัวเรือทำจากแร่เงินแร่ทอง แกะสลักลวดลายงดงาม หลี่เฟิ่งเฟยลงเรือตามไป ตลอดทางที่เข้าวังหลวงมาจนถึงตอนนี้ พวกนางมิได้เอ่ยปากพูดคุยกันแม้แต่คำเดียว มีเพียงองค์หญิงจิ่วเหยาส่งสายตาเย้ยหยันมาให้เป็นระยะ เนื่องจากทั้งสองเป็นสตรีที่มาจากวังอ๋องสามเช่นเดียวกัน จึงถูกจัดที่นั่งให้ติดกันอยู่ชิดกราบเรือฝั่งขวาบริเวณหัวเรือ ซึ่งแท่นยกสูงตำแหน่งด้านหน้าสุดนั้นเป็นที่นั่งของไทเฮา จากนั้นก็เป็นที่นั่งของเหล่าพระสนม เชื้อพระวงศ์สตรี บรรดาฮูหยิน และคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์ตามลำดับ โดยตรงกลางเปิดโล่งเป็นลานกว้างสำหรับแสดงระบำ ชาชั้นดี และขนมชั้นสูง หน้าตาประณีตน่ารับประทาน ถูกยกเข้ามาวางเรื่อยๆดุจสายน้ำไหล ลมภูเขาปลายฤดูสารทพัดแผ่วมา อากาศกำลังเย็นสบาย โชยกลิ่นหอมกรุ่นของดอกบัว องค์หญิงจิ่วเหยา ผู้ที่กำลังจะเข้ามาเป็นพระชายาเอกของท่านอ๋องสาม อีกทั้งยังเป็นองค์หญิงที่มีอำนาจมาก จึงมีฮูหยินหลายคนเข้ามาคารวะทักทาย ผูกไมตรีไม่ขาด หลี่เฟิ่งเฟยนั่งอยู่ที่โต๊ะ ซึ่งตั้งเยื้องหลังลงไปเล็กน้อย ก้มหน้าจิบชา และชิมขนมลูกบัวหวานไปเงียบๆ เมื่อจางไทเฮาและเหล่าพระสนมเสด็จมาถึง ก็นั่งลงยังที่ประทับเรียบร้อย โดยฟางเซียนเฟยเป็นพระสนมที่มียศสูงสุดในขณะนี้ ถูกจัดให้นั่งเป็นลำดับรองลงมาจากไทเฮา ทุกคนลุกขึ้นทำความเคารพอย่างพร้อมเพรียง ด้านหลังไทเฮามีขันทีและนางกำนัลรุ่นใหญ่รุ่นเล็กมากมาย ลายล้อมปฏิบัติ จางไทเฮายังทรงพระสิริโฉม แต่งองค์ด้วยอาภรณ์ผ้าไหมเมฆาสีแดงก่ำประณีตสูงส่ง ส่วนพระชายาและพระสนมที่ถูกเชิญมาร่วมงานในครั้งนี้มีทั้งหมดเก้าคน ล้วนแต่งกายด้วยอาภรณ์สีสันตระการตางดงามอลังการ เมื่อได้เวลาเรือลำใหญ่ค่อยๆแล่นออกไป กำหนดการล่องเรือชมบงกชนั้น เรือจะล่องไปรอบทะเลสาบ ก่อนจะวนกลับมาบรรจบที่จุดจอดเรือดังเดิม โดยระหว่างทัศนาชมทิวทัศน์ ก็จะมีการจัดงานเลี้ยงอาหารเลิศรส และการแสดงร่ายรำอันงดงามให้ชม วันนี้ที่ข้าไทเฮาเชิญทุกท่านมาก็ปรารถนาให้คลายจากความทุกโศกเศร้าหม่น ขอทุกท่านร่วมงานเลี้ยงรื่นเริงอย่างเป็นกันเอง ถือว่ามาชื่นชมความงามของดอกบัวหลวง ส่งท้ายสารทฤดูเป็นเพื่อนข้าเถิด ไทเฮากล่าวเปิดงานด้วยน้ำเสียงเย็นใสทรงอำนาจ จากนั้นนางระบำจำนวนสิบห้านางในอาภรณ์กรุยกรายสีเหลืองสดใส ก็ซอยเท้าตามจังหวะพิณเจ็ดสาย เข้ามาร่ายรำเนิบช้าชดช้อยอยู่บริเวณลานตรงกลาง คนที่ชื่นชมความงดงามของบงกชและทัศนียภาพรอบกายก็ชื่นชมไป คนที่ชื่นชมการร่ายรำจากนางระบำเอวอ่อนก็ตั้งใจดูอย่างรื่นเริง เมื่อเหล่าสตรีมารวมตัวกันมากมาย ย่อมต้องมีเรื่องกระซิบพูดคุยกันเป็นธรรมดา ขณะที่งานดำเนินไปอย่างสนุกสนาน องค์หญิงจิ่วเหยาพันทำน้ำชากระชอก หกรดอาภรณ์หรูหราเป็นทางยาว
โอ๊ย เลอะเทอะหมดแล้ว พระชายารองหลี่เหตุใดยังนั่งนิ่งเฉยอยู่อีก มาช่วยข้าเช็ดทำความสะอาดเร็วเข้าสิ
องค์หญิงจิ่วเหยาเบือนหน้าหันมากระซิบสั่งเสียงเบา หากแต่ในน้ำเสียงนั้นแฝงด้วยอำนาจโอหัง หลี่เฟิ่งเฟยชะงักด้วยความงุนงงไปเล็กน้อย ปกติแล้วองค์หญิงเกลียดชังนางยิ่งกว่าสิ่งใด จึงคาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากนาง
การแสดงระบำยังไม่จบ จะให้ซิ่วเหนียงเดินฝ่าผู้คนเข้ามาหรือไร หรือที่เจ้ามัวชักช้า เพราะต้องการเห็นองค์หญิงอย่างข้าขายหน้า
ครานี้องค์หญิงจิ่วเหยาตวาดด้วยน้ำเสียงดังขึ้นอีก แต่ก็ดังพอแค่ให้ได้ยินกันเพียงสองคนเท่านั้น หลี่เฟิ่งเฟยหันไปมองซิ่วเหนียงและนางกำนัลคนอื่นๆ รวมทั้งเสี่ยวชิงกับเสี่ยวชุยที่ถูกจัดให้ไปยืนรวมกันอยู่บริเวณท้ายเรือ เห็นด้วยกับองค์หญิงจิ่วเหยาว่าจะเรียกให้ซิ่วเหนียงเข้ามาปรนนิบัติขณะที่นางระบำกำลังแสดงอยู่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างแท้จริง ดังนั้นนางจึงลุกขึ้นขยับกายเข้าไปใกล้ หมายจะช่วยดูว่าอาภรณ์ขององค์หญิงเลอะเทอะตรงที่ใด ทว่าในจังหวะเดียวกันนั้นเอง องค์หญิงจิ่วเหยาก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปหาเช่นกัน เมื่อฝ่ามือหลี่เฟิ่งเฟยกำลังจะเอื้อมมาแตะโดนสาบเสื้อ องค์หญิงจิ่วเหยาใช้ความรวดเร็ว เอื้อมมือขวาตะปบกุมทับมือของหลี่เฟิ่งเฟยเอาไว้ ส่วนมือซ้ายกระชากสายรัดเอวของอีกฝ่ายอย่างแรงจนร่างของหลี่เฟิ่งเฟยล้มโถมเข้าไปหา จากนั้นก็
ช่วยด้วย ไทเฮา ช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะ พระชายารองหลี่จะฆ่าหม่อมฉัน
ตุ้ม กรี๊ด สิ้นเสียงคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ สิ้นเสียงกราบเรือหัก และสิ้นเสียงคนร่วงละลิ่วลงน้ำ เสียงกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกตกใจของสตรีบนเรือก็ตามมาทันที พระสนมชายาและเหล่าฮูหยินตกใจ ผะลุกขึ้นวิ่งไปดูจุดที่ทั้งสองคนร่วงตกลงน้ำ ส่วนนางระบำหยุดร่ายรำวิ่งแตกตื่นไปรวมกับเหล่าบ่าวไพร่และสาวใช้ที่ท้ายเรือ เพียงพริบตาทุกอย่างบนเรือล้วนตกอยู่ในความโกลาหลวุ่นวาย ฟางเซียนเฟยตกใจวิ่งตามไปมุงดูด้วยเช่นกัน ทว่านางหาได้ใส่ใจองค์หญิงจิ่วเหยา แต่กำลังมองหาพระชายารองหลี่ด้วยความเป็นห่วงหลี่เฟิ่งเฟยถูกกระชากลงน้ำมาด้วยความสับสนงุนงง ด้วยความที่นางอยู่ชนบท จวนนายอำเภอของบิดาอยู่ใกล้ลำคลอง นางจึงว่ายน้ำเป็น ทำให้ไม่ตื่นตระหนกลนลาน แม้คอเสื้อและสายรัดเอวของนางยังถูกองค์หญิงจิ่วเหยาฉุดกระชากอยู่ในน้ำก็ตาม ใช้เวลาเพียงครู่เดียวก็ตั้งสติได้ เริ่มไตร่ตรองถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ นี่มันแผนการใส่ร้ายป้ายสีนางชัดๆ หากฟังจากที่องค์หญิงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ และภาพฉุดกระชากจากมุมของทุกคนบนเรือ ทุกคนล้วนเห็นกับตาว่านางลุกขึ้นไปกระชากคอเสื้อองค์หญิงจิ่วเหยาอย่างอุกอาจ ไร้มารยาท ก่อนจะบันดาลโทสะผลักองค์หญิงผู้เคราะห์ร้ายให้ร่วงหล่นน้ำ หมายสังหารให้ตาย แต่สวรรค์มีตาให้คนชั่วช้าอย่างนางร่วงหล่นตกน้ำตามไปด้วย แต่หลี่เฟิ่งเฟยเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดว่าเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น องค์หญิงจิ่วเหยาคงวางแผนการนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว อาศัยจังหวะที่นางกำนัลคนสนิทของตนอยู่ไกล ไหว้วานให้นางลุกขึ้นมาช่วยดูอาภรณ์ที่ตนเองแสร้งทำน้ำชาหกใส่ เมื่อสบโอกาสจึงกระชากนางให้ร่วงลงน้ำ แต่สิ่งที่หลี่เฟิ่งเฟยยังติดใจสงสัยไม่หาย มีอยู่สองเรื่อง หนึ่งคือ ตามหลักการแล้วกราบเรือทำด้วยไม้ฮวงหัวลี่ ซึ่งแข็งแรงทนทานอย่างยิ่ง เหตุไฉนจึงรับแรงชนกระแทกจากสตรีสองนางไม่ไหว ถึงกับหักพังลงได้อย่างง่ายดาย สองคือ เมื่อสร้างสถานการณ์ว่านางตั้งใจผลักองค์หญิงตกน้ำ กระทั่งตัวนางเป็นฝ่ายพลั้งตกน้ำไปเสียเอง จนสาสมใจแล้ว เหตุใดองค์หญิงจิ่วเหยาจึงยอมทุ่มเทกระโดดลงน้ำตามนางมาด้วย ทว่าทันใดนั้นเอง ข้อเท้าของหลี่เฟิ่งเฟยถูกมือปริศนาใต้ทะเลสาบดึงกระชากอย่างแรงให้จมลึกลงไปใต้ผืนน้ำ และฉุดลากร่างของนางให้ออกห่างจากตัวเรือไปทางกอบัวแน่นขนัด หลี่เฟิ่งเฟยกั้นหายใจออกแรงถีบขาให้พ้นจากพันธนาการอำมหิตยามนี้หลี่เฟิ่งเฟยแน่ใจแล้วว่าคนที่กระชากนางอยู่ใต้น้ำเป็นบุรุษถึงสองคน ไม่ว่านางจะออกแรงเตะถีบอย่างไรก็ไม่เป็นผล อีกทั้งอาภรณ์งดงามที่นางสวมใส่พอถูกน้ำก็หนาหนักยิ่ง เป็นตัวถ่วงให้ร่างจมลง หญิงสาวเริ่มกั้นหายใจไม่ไหว ใกล้จะหมดลม จึงใช้เสี้ยวห้วงชีวิตสุดท้าย รวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ถีบขาสะบัดตัวอย่างรุนแรงดิ้นหนี กระทั่งนางทะลึ่งตัวใช้มือแหวกใบบัวโผล่ขึ้นไปสูดอากาศเหนือผิวน้ำได้สำเร็จ ขณะที่หลี่เฟิ่งเฟยกำลังจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากคนบนเรือ องค์หญิงจิ่วเหยาที่ลอยคออยู่ไม่ไกล ก็ลากร่างของนางดึงหายกลับเข้าไปในกอบัวอีกครั้ง พร้อมกับใช้มือขยุ้มผมจับศีรษะนางกดน้ำทันที ส่วนแขนและข้อเท้าก็ถูกบุรุษปริศนาสองคนใต้น้ำจับตรึงเอาไว้ หลี่เฟิ่งเฟยสำลักน้ำอย่างรุนแรง คนทั้งสี่ยื้อยุดกันอยู่พักใหญ่ น้ำในทะเลสาบเยียบเย็นถึงกระดูก กัดกร่อนเรี่ยวแรงให้สูญสลายลงทุกที หลี่เฟิ่งเฟยไร้แรงตะเกียกตะกายต่อต้านแล้ว ขณะที่ร่างเริ่มจมดิ่งลึก หญิงสาวพลันเข้าใจสถานการณ์อย่างทะลุปรุโปร่ง หาใช่แผนการใส่ร้ายป้ายสีเสียที่ใด นี่มันเป็นแผนการลอบสังหารนางต่างหาก
ช่วยด้วย ใครก็ได้ ลงไปช่วยองค์หญิงจิ่วเหยาเร็วเข้า พระชายารองหลี่จะฆ่าองค์หญิงแล้ว
เสียงฮูหยินอาวุโสผู้หนึ่งที่เกาะกราบเรือชะโงกหน้าดูตั้งแต่แรกร้องตะโกนขึ้น จางไทเฮาพลันได้สติ รีบตะโกนสั่งการ
เร็วเข้า ลงไปช่วยองค์หญิงจิ่วเหยากับพระชายารองหลี่เดี๋ยวนี้ อย่าให้ทั้งสองเป็นอะไรไปเด็ดขาด ใครจะฆ่าใคร ตัวข้าไทเฮาจะเป็นผู้ตรวจสอบอีกที
เพียงเท่านั้น ขันทีราวสิบคนที่อยู่บนเรือก็รีบกระโจนตัวลงทะเลสาบ ว่ายน้ำตรงไปยังกอบัวใหญ่ที่องค์หญิงจิ่วเหยาและพระชายารองหลี่กำลังพัวพันกันอยู่ จางไทเฮาขมวดคิ้ว พระพักตร์งามบึ้งตึงไม่สบอารมณ์รุนแรง ยามนี้ในวังหลวงมีคนตายยังไม่มากพออีกหรือไร ยังจะมาฆ่ากันตายในงานที่พระนางเป็นผู้จัดขึ้นอีก ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องช่วยทั้งสองคนขึ้นมาแบบมีลมหายใจให้ได้ จะไม่ยอมเพิ่มไออัปมงคลให้แก่วังหลวงอีกแล้ว เนื่องจากสตรีผู้ก่อเรื่องทั้งสองเป็นคนของวังอ๋องสาม ดังนั้นเจ้าเยี่ยนจึงถูกตามตัวมาที่ทะเลสาบชิงหวงภายในสองเค่อ แม้ว่าจะต้องมาในสภาพนั่งเก้าอี้รถเข็นก็ตาม อีกทั้งเวลานี้ฝ่าบาทและเหล่าขุนนางเลิกประชุมเช้าพอดี เมื่อขันทีมารายงานว่ามีเหตุระทึกขวัญเกิดขึ้น จึงพากันมามุงดู
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไทเฮาเป็นอะไรหรือไม่
ฮ่องเต้เจ้าเหวินชางเอ่ยถามขันทีใหญ่คนสนิท ขณะมาถึงทางเข้าอุทยานหลวง เมื่อมองจากที่ไกลๆ เห็นเหล่าสตรีจำนวนมากมายห้อมล้อมโกลาหลอยู่ริมทะเลสาบ ทำให้นึกเป็นห่วงพระมารดาขึ้นมา ด้วยรู้ว่าวันนี้มีการจัดงานชมบงกช
ฝ่าบาทโปรดรอสักครู่พะยะค่ะ
ขันทีใหญ่วิ่งเข้าไปสืบข่าวกลางวงห้อมล้อมโดยพลัน หายไปไม่นานก็รีบวิ่งกลับมารายงาน
ทูลฝ่าบาท พระชายารองหลี่ผลักองค์หญิงจิ่วเหยาตกเรือ และกระโดดน้ำตามลงไป หมายสังหารองค์หญิงพะยะค่ะ เวลานี้ขันทีข้างกายไทเฮาช่วยทั้งสองขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัยแล้ว และท่านอ๋องสามก็มาถึงแล้วเช่นกัน กำลังจัดการเรื่องนี้อยู่พะยะค่ะ
ฟังคำรายงานจบ ฮ่องเต้เจ้าเหวินชางลอบแสยะยิ้มเหี้ยมเกรียม ก่อนจะหันมาบอกเหล่าขุนนางที่เดินติดตามมาอยู่เบื้องหลัง
เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว พระชายารองของเจ้าเยี่ยน พยายามสังหารว่าที่พระชายาเอก องค์หญิงจิ่วเหยา เป็นถึงองค์หญิงแห่งแคว้นฉิน หลี่เฟิ่งเฟย ไปกินดีหมีหัวใจเสือมาจากที่ใด ถึงได้กล้าทำการอุกอาจ กระทบต่อความสัมพันธ์ของสองแคว้นเช่นนี้ เราอนุญาตให้พวกท่านติดตามเข้าไปข้างในได้ ไปเถอะ ไปช่วยกันตัดสินความอย่างเป็นธรรม
ตามธรรมเนียมแล้ว อุทยานหลวงเป็นเขตพระราชทานชั้นใน ขุนนางฝ่ายหน้าไม่มีสิทธิ์ย่างกรายเข้ามา ทว่าวันนี้เกิดเหตุสตรีของเจ้าเยี่ยนก่อเรื่องอำมหิตขึ้น พระองค์จึงยินดีอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้ป่าวประกาศเรื่องอัปยศนี้ให้เหล่าขุนนางได้รู้กันทั่ว โอกาสล้ำค่าที่จะเหยียบย่ำเจ้าเยี่ยนให้จมธุลีดินได้มีไม่มาก แล้วพระองค์จะปล่อยเลยผ่านไปได้อย่างไร ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ